ลโหลสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งนึงครับใน LINE เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับแต่วันนี้เรามาอยู่กันที่เซิร์ฟไทยเนาะวันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟเกาหลีนะครับเพื่อที่ว่าวันนี้เราจะมาทำการ Preview นะครับแผนที่ใหม่ที่จะเข้าในประเทศไทยในวันนี้นะครับนั่นคือแผนที่ที่มีชื่อว่าแผนที่ สตีมเวิร์ด นั่นเองนะครับก็จริงๆแล้วแผนที่นี้มันเป็นแผนที่ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแผนที่ อุโมงค์น้ำแบบอัปเกรดนะครับอ่าก็จะมีความสามารถต่างๆที่ถูกอัปเกรดเข้ามาเนาะอ่ะ พูดตอนเนี้ยเราอาจจะยังงงๆกันอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าเนาะว่าแผนที่นี้เนี่ยเล่นยังไงนะครับแล้วก็มีเทคนิคการเล่นยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมได้เลยนะครับ let's go เอาละครับเราก็เข้ามาอยู่กันในแผนที่สตีมเวิร์กันแล้วนะครับมาเจอกับน้องมันวอลเหมือนกันเนาะได้เล่นคนแรกด้วยนะครับ
주사에 던질 순 서를 정 합니다. 삼 이 에 요. 제일 먼 저 시작하세요.
โดยแผนที่นี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับแผนที่ของ เอ่อ
워터펌
โดนมาสเตอร์เนาะแต่มันจะต่างกันอยู่นิดหน่อยตรงพื้นที่พิเศษนะครับอ่ะเดี๋ยวเราถอยลูกเต๋าก่อนละกัน ไปเลยสิบสอง
십이
อ่าไม่วาร์ปนะครับไม่วาร์ปไม่วาร์ป ไม่ได้เล่นนานนะจริงๆอยากได้หมวกโล่ทองน้องก็จะมีสองอันนะครับอันแรกฝั่งทางด้านด้านเนี้ยที่เป็นรูปรูปกลับเมืองเนี่ยมันจะเป็นการ ไปในแถวหรือว่ากลับเมืองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นด้านขวามือเนี่ยมันจะเป็นการปล่อยน้ำแบบนี้เนาะ โดยการปล่อยน้ำนะครับมันสามารถ ผลักศัตรูไปยังพื้นที่ที่เราต้องการได้นะครับแล้วก็นอกจากผลักศัตรูได้แล้วเนี่ยจะมีความสามารถหนึ่งก็คือลบ
My turn!
ล้างนะครับ
그 건설!
พื้นที่พิเศษต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อพื้นที่ของหมอกยุนล่างพื้นที่กุหลาบหรือแม้กระทั่ง จะเป็นพื้นที่ของ เรียกพื้นที่ไหมไม่ใช่เรียกว่าสิ่งติดตั้งแล้วกันอ่าอะไรนะเกล็ดหิมะของคีมุงคีมุนอะไรพวกนี้ก็คือกันได้หมดเลยเนาะแล้วก็จะมีความสามารถเหมือนโดนมาสเตอร์คือเมื่อผ่านจุดสตาร์ทก็จะได้เงินเยอะขึ้นแล้วก็มีโอกาสสุ่มการ์ดดวงได้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญเลยก็คือโอลิมปิก
올림픽 개최!
สลับฝั่งเนาะ กับคุกก็เหมือนกันแล้วก็ทุกครั้งที่เราจัดโอลิมปิกเนี่ยมันจะทำการลบนะครับลบสิ่งติดตั้ง ทั้งหมดออกไปเหมือนกันเนาะโอเคไหมเนี่ยพอเขามาตกปุ๊บเขาจะโดนน้ำผลักไปที่พื้นที่ของเราแบบนี้เห็นไหม ไม่ใช่โดนน้ำผลักสิโดนลมผลักเออแล้วอีกอย่างหนึ่งคือลมลมของแผนที่เนี่ยสามารถล้าง debuff ได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น debuff หุ่นไลกา debuff ตีนแมวอะไรต่างๆก็ล้างได้หมดเลยอ่ะเป็นไง ง่ายไหม ง่ายนะครับเพราะอะไรเพราะเราเจอบอทเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมต่อไปกันได้เลยนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าน้องมันบอลเต็มเซิร์ฟขอเล่นคนสองบ้างได้ไหม
주 사에 던 질 순 서를 정 합니 다. 두 번째 차례 네요.
อ่าได้นะครับขอเล่นคนสองก็ได้เล่นคนสองเนาะ จุนนะครับน่าจะเป็นบอท
워터펌프 작동.
ไหมเราไม่ได้เข้ามาเล่นนานแหละบอทแน่นอนเนาะ
육.
บอกเลยว่า แผนที่แผนที่นี้เนี่ย ถ้าไอ้นี่เข้าไปแล้วอะเข้าไปเซิร์ฟไทยแล้วอะ คือตัวไหนก็เล่นยาก รวมถึง J-Wall ด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่า J-Wall อะเขามีความสามารถในการสร้างเขาเรียกอะไรพื้นที่พิเศษใช่ไหมโดนลมจาก Steam World พัดทีก็คือหายหมดเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราทอยไปสิบสองก่อนเลยเนาะ ปรับ ยิงได้วาร์ปนะครับ แต่เราไม่วาร์ปเนาะจะได้ใช้เอฟเฟกต์ของมันวอลด้วย นี่เนี่ย เห็นป่ะแล้วถ้าเรากดอ่าทางด้านซ้ายมือเนี่ยมันก็จะเป็นการกลับเมืองเนาะหรือไปในแถวแบบแผนที่เขาเรียกแผนที่โดน master เลยปึ๊บอ่ะกดดูด มาโอลิมปิกที่เจ็ด แต่ก็อย่างว่าแหละครับ เล่นมันวอลก็จะง่ายๆหน่อย อยากได้ตัวใหม่อะบอสซัมเขาบอกบอสซัมเก่ง แต่ก็คือยังไม่ได้หาสับไหม ไม่วาร์ปนะครับสับเขาอ่ะไม่ติดด้วยนะครับ นี่เรียกเขาไป ทำการ จ่ายเงิน อ่ะเอฟเฟกต์ของมันวอลเนาะ เข้าเซิร์ฟไทยก็น่าจะป่วนอยู่แต่จะบอกว่าตัวละคร ใหม่ๆอ่ะ เซิร์ฟไทยอ่ะน่าจะเอามาทุกสามเดือนเนาะคือแผนที่ใหม่ก็ค่อยเอาเข้าไม่งั้นมันจะเขาเรียกว่านะ เสียสมดุล เออเห็นปะตั้งแต่คีมุนเข้ามา ตัวละครอื่นก็เข้ามายากมากเห็นปะพอเราเปิด Steam World ปุ๊บ อ่าพื้นที่ลวงตาของมันวอลก็คือหายไปหมดเลยเห็นไหม แล้วเราก็ผลักเข้ามาได้ด้วยปึ๊บแบบนี้ เรียบร้อยนะครับเขายังไม่ตายเนาะ อ่ะเขาโดนทำลายเต่าเนี่ยพอเขาทอยสองปุ๊บเขาก็จะโดนผลักมานะครับ ผลักผลักสี่ผลักปิ้วเห็นไหม เหมือนแผนที่อุโมงค์น้ำเลยเนาะแต่อุโมงค์น้ำมันได้แค่แบบ สุดแถวอะอันนี้มันได้หน้าหลังเลยเออยังไงก็คือ โดนยังไงก็คือแบบตกพื้นที่แน่นอนนะครับสำหรับแผนที่นี้เนาะ มาครับตาสุดท้ายนะครับที่เราจะมาเล่นกันในแผนที่ สตีมเวิร์ด นะครับเราก็จะเจอกับ <laughs> มันบอลทุกตาเลยและดูว่าเหมือนเขาเป็นบอทนะครับเขาได้คนแรกด้วย โอเค เขามีอะไรในประเทศอะทำไมเราถึงมันถึงแบบทำให้เราวางไม่ได้อ๋อเขามีไอ้นี้ ตอนนี้ก็คือเซิร์ฟเกาหลีที่อะไรไม่ออกก็คือใส่ skin ไอ้ skill ในประเทศไปนะครับก็คือดีที่สุดอะ ทอยสิบไหมนะครับ อ่ะไม่วางไม่วาง เราจะกลับมาที่เมืองเพื่อทำการก่อสร้างนะครับสร้างแบบนี้แล้วเราก็จะ จัดงานแบบนี้ปุ๊บ คือเดี๋ยวในอนาคตเนี่ย พวกโอลิมปิกอะครับมันจะกลายเป็นซูเปอร์โอลิมปิกหมดเลยเนาะมันจะแบบว่า เอ่อคูณเมืองจะแพงขึ้นมันจะไม่เหมือนกับโอลิมปิกแบบเก่าเนาะอันนี้ทอยไปข้างหลังนะครับเราจะทำการโจมตีเขาสักหนึ่งดอก เราจะยอมวาร์ปนะครับนี่แหละวาร์ปมาตรงนี้เลย ปึ๊บ เรียกมา แล้วเขาจะต้องจ่ายเงินนะครับเพราะว่ามีเมืองเขาอยู่ จ่ายไหมจ่ายสิ อ่าจ่ายนะครับ แล้วเราก็จะทำการผลัก ผลักลมเนาะผลักมาตรงนี้ ปืด
방어 카드를 사용할까요?
ก็ซื้อเมืองเขาไปเลยสิจ๊ะ
이럴
แล้วจัดโอลิมปิกด้วยก็จะแพงขึ้นนะครับ
도시를 인수했어요. 랜 드마크 건설.
อ่ะ ปึ๊บ
대박! My turn!
เออทอยอะไรต่อดีทอยหกดีไหม ทอยหกดีไหมได้ไหมหก ได้ด้วยนะครับทอยหกก็ออกหก แต่เราจะไม่วาร์ปเนาะเพราะการวาร์ปมันจะทำให้เรานั้น เสียเปรียบเราจะกลับเมืองนะครับมาตรงนี้ แล้วเราก็จะทำการดูดเขาอีกหนึ่งดอกปืด ไปไหมหมวกทะลุไหมบอทนะครับยังไงก็หมวกทะลุอยู่แล้วเนาะ อ่า เรียบร้อยนะครับ น่าสนุกเนาะเข้ามาเซิร์ฟไทยนี่น่าจะมันน่าดูนะครับสำหรับแผนที่ SteamWorld เนาะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการ ดูเรา Preview เนาะแผนที่ SteamWorld นะครับก็เดี๋ยวแผนที่นี้นะครับมันจะเข้ามาในวันที่ หก เมษายนนี้นะครับหรือว่าวันพฤหัสนะครับพร้อมกับตัวละครใหม่อย่าง J-Wall ด้วยนะครับเป็นยังไงก็เดี๋ยวก็มารอไปด้วยกันนะครับมาดูกันว่า J-Wall เมื่อเข้ามาในเซิร์ฟของ LINE เกมเศรษฐีแล้วนั้นจะโหด เหมือนอยู่เซิร์ฟเก่าหรือเปล่านะครับก็มารอติดตามไปด้วยกันนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับเอาไว้เป็นคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจุ๊บๆ
เอาไปเลย เอาเอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง มึงรู้จักไหมคำว่าเชิด